ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ challenge Pop It นะคะทุกคน อันนี้อันที่หนึ่งนะคะ เป็นเลือเพนี
ของเองร้อยห้าสิบเท่ากับคานู้นเลยนะคะ
อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ครับผม
เองจะสแกน เองจะสแกน
แล้วก็วันนี้เราก็จะมาทำ challenge Pop It นะคะ
คนละครึ่ง
อาจจะไม่เหมือนอาจจะไม่แบบมันจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ
ไอไอนั่นร้อยห้าสิบของเอง
แต่ถ้าเราทำ challenge Pop It มันจะเป็นสีสีใช่ไหม
เองให้คานู้นของนั้นไปเลย
เราก็ต้องกินนมเปรี้ยวเป็นสีสี
เองต้องจ่ายกันห้าสิบ ขอบคุณมากนะคะ
มันแกะไม่ออกค่ะทุกคน
เอาค่ะเอาลูก
เอาเอาน้องฟิงขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะน่ะได้ถังตั้งได้ถังนม
นี่
ขอบคุณมากนะคะ
อ้าเจ็บเจ็บเจ็บ เป็นเพื่อนแม่เรานะคะ ไม่ต้องตกใจนะว่าคุยกับใคร จะเป็นคนใต้นะคะคนใต้ คนใต้ Pop It ของเรานั้นจะเป็น
ฟิง ฟิงมาช่วยแม่เก็บแก้วไปก่อน
อ่าเดี๋ยวไปช่วยแม่ก่อนนะคะจ้า
บางเจ้าอยู่ที่เนี่ยบางเจ้าก็ห้าร้อยห้าสิบบางเจ้าห้าร้อย
แม่ขายแกะให้หน่อย
แล้วก็บางเจ้าหกร้อย
หนู หนูเอาสีม่วงนะคะเพราะเราเป็นคนชอบกินสีม่วงแต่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  แต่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 ซูวิส เดี๋ยวเราจะไปสี Pop It นะคะทุกคน
เอาอะไร
อืมเอาสีม่วงนมสีม่วง
น นมสีม่วงอ่ะ
<laughs> เอาสีม่วงเอานมสีม่วง
อ่ะ
เราไม่ได้แต่งหน้าก็หน้ากด
เองหน้าสดเหรอ
ใช่
หน้าสดแต่ก็น่ารักนะ
อีเล่นมุกเก่งอ่ะแม่ นึกว่าใครนึกว่าแฟนบ้า
อ่ะ
อร่อยเองใครจะกล้าด่าฉันผู้ชมเรา อืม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  หลิวนั่นผู้ชมเลย ทุกคนทำไมกล้องเราเป็นอย่างนี้แดดจ้านะคะทุกคน แดดจ้านะคะทุกคนแดดเผา อีกอะไรกันจะดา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  ทุกคนได้ยินแต่เสียงเพลง แค่นี้นะคะเพราะว่า
เธอชื่อยังเพลง
เราทำไม่ได้จริงๆนะคะ บ๊ายบาย